หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเราก็ปล่อยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆลากน้องลงมาได้เลย มันมีดีไซน์ที่น่ารักมากๆเลยค่ะแหม่มมองว่ามัน friendly user มากๆเลยนะคะ แบบว่ามันใช้ง่ายมากๆเลยเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ channel แมม MeganeMam ค่ะทุกคน เย้ คลิปในวันนี้นะคะ ตามชื่อหัวข้อคลิปเลยค่ะ เราจะมานะคะทำการรีวิวนะคะ เครื่องทำผมลอนเมอร์เมดนะคะ ยี่ห้อ Vodana นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะคะแหม่มก็ซื้อมานะคะ ประมาณปีหรือสองปีได้แล้วเนาะ แล้วก็ใช้มันนะคะมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วเนาะ ก็เลยอยากจะมานะคะรีวิวนะคะ แล้วก็แชร์ข้อดีข้อเสียนะคะของเครื่องนี้กันเนาะ โดยลอนที่แหม่มมีอยู่นะคะ ก็จะเป็นลอนที่ขนาด สามสิบสองมิลลิเมตร ค่ะ คือ Vodana เขาเนี่ยจะมีสามขนาดเนาะ ก็คือไซส์ ยี่สิบห้า นะคะ สามสิบสอง แล้วก็ สี่สิบ แหม่มเนี่ยซื้อ สามสิบสอง มาเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นขนาดกลางที่แบบว่าไม่ได้เล็กมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปเนาะ แหม่มก็เลยเลือกซื้อไซส์นี้มานะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะรู้แล้วเนาะว่าดีไซน์นะคะ สีหรือการใช้งานของเครื่องนะคะ แล้วก็เครื่องเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ นอกจากนี้นะคะแหม่มก็มีการสอนทำลอนเมอร์เมดด้วยเนาะ ซึ่งลอนที่ได้นะคะก็จะเป็นลอนขนาดเท่านี้เลยค่ะ เป็นลอนขนาดที่แบบไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ ขนาด สามจุดสอง มิลลิเมตร ค่ะ มันจะได้ประมาณนี้เนาะ อ๋อ แล้วก็นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ก็แหม่มก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ แล้วก็ช่วยกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปเนาะ ถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ โอเคมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เจ้าตัวคลื่นลอนเมอร์เมดกันนะคะ นี้นะคะก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะที่เป็นเครื่องลอนเมอร์เมดเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะแหม่มก็กดเปิดเครื่องนะ เราก็กดปุ่มค้างไว้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีกระพริบเนาะ ตรงสีแดงๆนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเลือกกี่องศา ซึ่งสูงสุดนะคะอยู่ที่ สองร้อย องศา แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ อันนี้เดี๋ยวแหม่มก็จะเลื่อนไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้ามันยังไม่ร้อนเนี่ย มันก็จะกระพริบนะคะ ตรงไฟสีแดงเนาะ ส่วนถ้าสมมุติว่ามันร้อนได้ที่แล้วนะคะ มันก็จะนิ่งนะคะ ตัวไฟสีแดงเนาะ ก็พอไฟมันหยุดนิ่งเนี่ย เราก็ใช้เครื่องลอนผมได้เลยนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาแบ่งผมกันก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวแหม่มมัดครึ่งหัวไปก่อนเนาะ อันนี้แหม่มก็แบ่งผมไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มจะมาทำลอนเมอร์เมดให้ดูเนาะ ก่อนอื่นก็เราก็หยิบผมมาก่อนเนาะช่อหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็จับน้องเจ้าเครื่องเนี่ยเมอร์เมดเนี่ยในการให้มันตั้งฉากกับพื้นนะคะ ขนานกับพื้นเนาะ แล้วก็ปั๊มเข้าไปเลยค่ะ เอาผมสอดเข้าไปเนาะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย แล้วก็อาจจะนับประมาณห้าวิก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเราก็ปล่อยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆลากน้องลงมาได้เลย พยายามดึงขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยมันได้คลื่นที่มันสวยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเราก็ปล่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมา แล้วก็ปั๊มไว้อีกได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเราก็ปล่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมาได้เลย แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนสุดปลายผมนั่นเองค่ะ นี่เราก็จะได้คลื่นเมอร์เมดนะคะ ช่อหนึ่งแหละ ทีนี้เดี๋ยวเราทำอีกช่อหนึ่งนะคะ เราก็จะทำแบบนี้เนี่ยไปเหมือนกันเลยเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็คลื่นไอตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นคลื่นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ มันเซตมาให้แล้วก็จะสะดวกรวดเร็วมากๆเลยค่ะ นี้แหม่มก็ทำต่อไปเลยนะ นะคะเราก็จะได้สองช่อที่มันเป็นคลื่นแล้วเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งกันเนาะ อันนี้แหม่มลืมใส่ไอ้เจ้าตัวออยนะคะทุกคน เดี๋ยวแหม่มใส่สักนิดนึงก่อน จริงๆคือควรใส่ตอนที่ผมยังไม่ได้ทำความร้อนเนาะ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้แหม่มลืม <laughs> แล้วก็ใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไปตัวเจ้าออยนี่มันหอมมากเลยทุกคน โอเค ต่อมานะคะ เราจะมาทำช่อ อีกข้างหนึ่งเนาะ ผมที่ควรจะดึงนะคะ ที่ออกมาเป็นช่อๆเนาะ ก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะทุกคน เพราะว่าตัวเครื่องมันเนี่ย เดี๋ยวมันจะรับตัวผมเยอะๆไม่ไหวเนาะ ต่อมาเราก็ เอาลงมาอีกนะคะ นี้นะแหม่มก็จะทำไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทีละชั้นทีละชั้นทีละช่อเนาะ ตัวช่อที่เป็นชั้นด้านบนสุดนะคะ ตัวชั้นด้านบนสุดเนี่ย แล้วแต่ความชอบเพื่อนๆเลยว่าอยากจะให้มันขึ้นมาคลื่นเนี่ยขึ้นมาประมาณไหนเนาะ อันนี้ของแหม่มก็จะประมาณนี้นะคะ ที่แหม่มหมายถึงก็คือถ้าสมมติอยากให้คลื่นเนี่ยมันอยู่สูงกว่านี้เนี่ยเราก็ต้องยกผมขึ้นนะคะ แล้วก็ ไล่มาตั้งแต่ข้างบนตรงนี้เลยเนาะ ต่อมานะคะ ตรงผมด้านข้างนี้ แหม่มก็จะ รีดเหมือนเดิมเลย ระวัง นิ้วด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นลอนเมอร์เมดนะที่แหม่มทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ และนี่นะคะทุกคนแหม่มก็แอบไปติดกิฟมานะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยมันดูมีความน่ารักนะคะ แล้วก็มุ้งมิ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นทรงผมลอนเมอร์เมดนะคะ ที่เป็นขนาด สามสิบสองมิลลิเมตร นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
MeganeMam
มาค่ะ แล้วก็เราจะมาสรุปนะคะ ข้อดีข้อเสียเนาะของเจ้าเครื่องลอนเมอร์เมดอันนี้นะคะ ก็ข้อแรกเลยนะคะทุกคน เจ้าลอนเมอร์เมดนะคะ ที่เราทำได้เนี่ยจากเครื่องนี้เนี่ย มันจะมีความเท่ากันนะคะ แล้วก็มีความสม่ำเสมอค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ มัน fix ขนาดมาแล้วเนาะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นขนาด สามสิบสองมิลลิเมตร เนาะต่อมานะคะ ข้อสองนะคะ เจ้าตัวเครื่องเนี่ยมันความร้อนนะคะ ปรับได้ถึงตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จนถึง สองร้อย องศาเนาะ ซึ่งแหม่มใช้นะคะ ความร้อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะ จะไม่ใช้เกินกว่านี้นะคะ แล้วก็จะไม่ใช้น้อยกว่านี้ด้วย แล้วเท่าที่แหม่มใช้มานะคะ ก็ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วเนาะที่ใช้เจ้าเครื่องนี้นะคะ สามารถพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าลอนที่ได้นะคะ คือมันอยู่ได้นานมากๆเลยค่ะที่แหม่มใช้นะคะ มันอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเลยค่ะ ซึ่งพอวันที่สองใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าลอนมันคลาย แต่ว่ามันคลายแล้วแบบผมมันก็จะยังดูสวยค่ะ มันจะยังเป็นลอนอยู่ แต่ว่าลอนมันจะคลายดูใหญ่ขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันสวยมากๆเลยค่ะ แล้วมันก็อยู่ได้นานมากๆเลย ข้อสามค่ะ เจ้าเครื่องลอนเมอร์เมดเครื่องนี้นะคะ มันเหมาะมากๆเลยค่ะกับคนที่มีผมนะคะ ยาวหรือว่าผมที่แบบยาวมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่ fix ตัวคลื่นของขนาดลอนมาแล้วเนาะ ซึ่งมันก็แค่การจับช่อผมใช่ไหมคะ ในการทำอะค่ะ มันก็แค่จับช่อผมแล้วเราก็ปั๊มตัวเครื่องเนี่ยไปได้เลยเนาะ ซึ่งมันจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ผมยาวนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องรีดผมนะคะ ที่เป็นเครื่องรีดผมธรรมดาเนาะ มันสามารถทำลอนเมอร์เมดได้เหมือนกันนะคะ เผื่อคนไม่รู้ แต่ว่าเจ้าตัวเครื่องรีดผมเนี่ย คือพอมันทำเสร็จใช่ไหมคะ เราบีบไปอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องพลิกข้อมือนะคะ พลิกไปแล้วก็พลิกมาใช่ไหมเอ่ย เพื่อให้มันได้ลอนเมอร์เมดนะคะ การที่คนผมยาวนะคะ จะต้องทำแบบนั้นเนี่ยด้วยเครื่องรีดผมเนาะ มันจะเป็นการที่เสียเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน take time มากเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เจ้าเครื่องนี้จะเหมาะกับคนที่แบบผมยาวมากๆเลยเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยประหยัดเวลาค่ะ เจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ มันมีดีไซน์ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็สีเนี่ยมันพาสเทลมากๆเลยด้วย ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะโดนตกเพราะความดีไซน์น่ารักแล้วก็สีเนาะ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าแหม่มจำไม่ผิดนะคะ มันจะมีหลักๆอยู่สามสีเนาะ ก็คือสีชมพูนะคะ สีม่วงแล้วก็สีฟ้านะคะ แล้วก็จะมีสีพิเศษที่แบบเขาออกตามช่วง season ของเขานะคะ ก็จะมีสีที่เป็นออกครีมๆนะคะ ทีรามิสุอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้แหม่มซื้อมาเป็นสีม่วงนะคะ เครื่องนี้นะคะมันมีขนาดนะคะที่ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ แล้วก็คลื่นที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะ fix มาแค่สองคลื่นเนาะ ซึ่งทำให้เครื่องนะคะไม่ได้มีขนาดตัวที่แบบความกว้างที่ใหญ่มากเกินไปนะคะ ก็จับถนัดมือมากๆเลยค่ะ ก็นอกจากนี้นะคะ เจ้าตัวสายของเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถหมุนได้นะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยเนาะ อันนี้มันสะดวกตรงที่เวลาเราทำผมใช่ไหมคะ แล้วเหมือนอาจจะพื้นที่ไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องหมุนไปหมุนมา แล้วบางทีถ้าสายมันหมุนไม่ได้ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยก็อาจจะใช้ลำบากนิดนึงนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ แล้วก็เจ้าเครื่องนี้นะคะมัน friendly user มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันมีปุ่มแค่ปุ่มเดียวนะคะทุกคน เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็แค่กดปุ่ม power นะคะ เปิดเนาะ แล้วมันก็จะเริ่มทำงานนะคะ ตัวไฟเนี่ยมันก็จะกระพริบใช่ไหมเอ่ย แล้วก็เราก็เลือกองศาระดับความร้อนของเราได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะเลือกองศาไหนนะคะ ส่วนเจ้าตัวไฟที่มันแสดงว่าเออมันร้อนแล้วนะ ก็คือมันเนี่ยตอนแรกมันจะกระพริบใช่ไหมคะ ก็คือมันกำลังวอร์มอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่ามันร้อนได้ที่แล้วเนี่ย มันก็จะหยุดนะคะ นั่นก็คือเราก็ใช้ได้เลยเนาะ ทีนี้พอเราใช้เสร็จเนี่ยเราก็กดปิดเครื่องได้เลยนะคะ ก็กดค้างไว้เหมือนเดิม เหมือนปุ่มเปิดเลยเนาะ ตอนที่เราเปิดเลย แล้วมันก็จะดับ แหม่มมองว่ามัน friendly user มากๆเลยนะคะ แบบว่ามันใช้ง่ายมากๆเลยเนาะ ซึ่งมันไม่ซับซ้อนเกินไปนะคะ แล้วก็เรียนรู้ง่ายแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะ มีข้อดีเนาะ ก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมคะ ข้อเสียนะคะของเครื่องเจ้านี่นะคะ ก็คือมันเป็นเครื่องทำลอนเมอร์เมดใช่ไหมคะ มันจะสามารถทำได้แค่ทรงเดียวนะคะ ก็คือทรงที่เป็นลอนเมอร์เมดเนาะ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากจะได้เครื่องทำผมนะคะ ที่แบบว่าทำได้หลายทรงเนาะ ก็แหม่มก็จะแนะนำเป็นทรงที่มันเป็นเครื่องรีดผมนะคะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยก็สามารถรีดตรงได้เนาะ แล้วก็สามารถม้วนผมได้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็จะทำเป็นทรงเมอร์เมดได้ด้วยนะคะ แต่ว่าไอตัวทรงเมอร์เมดเนี่ยก็คือเราก็ต้องพลิกมือไปพลิกมือมาอย่างนี้เนาะ อันนี้นะคะก็อาจจะแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าแบบเพื่อนๆเนี่ยชอบทรงไหนกันเนาะ ถ้าเกิดว่าแบบเราชอบทรงเมอร์เมดมากๆเลยอยากทำทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อประหยัดเวลาเนี่ยแหม่มก็แนะนำว่าถ้ามีไว้สักเครื่องก็ดีค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ชอบความหลากหลายนะคะ ชอบทำหลายๆทรงอย่างเงี้ย ก็อาจจะไปที่ตัวเครื่องรีดผมเนาะ ที่มันสามารถทำได้หลายทรงนะคะมากกว่าค่ะ เพราะว่าเจ้าเครื่องรีดผมนะคะ ก็สามารถทำลอนเมอร์เมดได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ราคานะคะ rate ราคาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับขนาดของลอนนะคะ ซึ่งลอนของเจ้า Vodana เนี้ยเนาะ มันมีไซส์อยู่ สาม ไซส์ด้วยกันนะคะ ก็คือขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เนาะ สามสิบสอง มิลลิเมตร แล้วก็ สี่สิบ มิลลิเมตร นะคะ ไอ้เจ้าตัวขนาดของลอนเมอร์เมดเนี่ยมันก็สามารถเลือกนะคะได้ตามความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะว่าเพื่อนๆชอบนะคะ ขนาดลอนแบบไหนนะคะ หรือว่าอาจจะดูที่ความยาวของผมก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนผมสั้นหน่อยนะคะ ประมาณช่วงนี้เนาะหรือว่าประมาณปะป่าประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะเลือกที่ไซส์ ยี่สิบห้า ก็ได้ แต่ถ้าใครที่ผมแบบว่าเลยปะป่ามานะคะ ก็อาจจะเป็นไซส์ สามสิบสอง เนาะที่เป็นขนาดกลางๆนะคะ แล้วก็ใครที่แบบผมยาวมากๆ หรือว่าชอบความที่แบบลอนมันคลายมากๆนะคะ แบบว่าไม่ชอบความลอนที่มันแบบแน่นเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ชอบลอนที่แบบคลายๆหน่อยอะไรเงี้ย ดูแบบไม่ได้ตั้งใจมาก ก็จะเป็นไซส์นะคะ สี่สิบ มิลลิเมตร นั่นเองค่ะ โดยราคาเฉลี่ยนะคะของเจ้าเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ จนถึง สามพัน ต้นๆเนาะ ก็คือถ้าเกิดไซส์ สี่สิบเนี่ยมันก็อาจจะไปที่ สามพัน ต้นๆนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่ามีงบจำกัดเนาะ อันนี้นะคะแหม่มก็แนะนำเฉยๆนะคะ ไม่มีการสปอนเซอร์หรืออะไรทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือแหม่มรีวิว เพราะว่าแหม่มซื้อมาใช้เองเนาะ แล้วก็แหม่มใช้มาแบบปีนึงแล้วนะคะ แบบปีกว่าแล้วเนาะ ก็เลยแบบอยากจะมาแนะนำกันนะคะว่าเผื่อมีใครนะคะสนใจที่มันเป็นเครื่องลอนเมอร์เมดเนาะ อันนี้นะคะก็เผื่อเป็น choice เลือกเฉยๆเนาะ แล้วก็มันจะมีอีกยี่ห้อนึงนะคะที่แนะนำเนาะ แล้วก็ตัวราคาเนี่ยมันจะถูกลงมาหน่อยนะคะสำหรับคนที่มีงบจำกัดนะคะ ก็คือยี่ห้อของเลอซาชาค่ะ เจ้าตัวของเลอซาชานะคะมีดีไซน์นะคะที่ออกแบบมาได้น่ารักน่าใช้เหมือนกันค่ะ จะเป็นเครื่องสีชมพูนะคะ แล้วก็ขนาดลอนเนี่ยจะอยู่ที่ขนาด ยี่สิบแปดมิลลิเมตร นะคะ ซึ่งเป็นขนาดที่แบบว่าไม่ได้เล็กเกินไปนะคะ ไอ้เจ้าตัว Vodana มันจะเล็กสุดที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันจะ ยี่สิบแปด เนาะ ซึ่งแหม่มมองว่ามันก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลือกนะคะ อีกตัวเลือกหนึ่งได้ค่ะสำหรับคนที่มีงบจำกัดนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ถึงแม้เครื่องทำลอนเมอร์เมดนะคะ มันจะทำลอนเมอร์เมดให้แบบสำเร็จรูปให้นะคะ แต่ว่าบางครั้งนะคะ ผมที่ทำลอนด้านหลังใช่ไหมคะ มันก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับการจับเนาะในการทำนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการเมื่อยมือด้วยว่าแบบเราเมื่อยมือหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ ตอนที่แบบให้ถ่าย footage ที่มันเป็นหันด้านหลังใช่ไหมเอ่ยแหม่มก็มีจับผมมาหนีบนะคะ ที่มันเป็นลอนที่มันไม่เท่ากันเนาะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อยู่ที่การฝึกของเพื่อนๆเลยค่ะ ถ้าเรานะคะหมั่นฝึกฝนบ่อยๆเนาะ skill การทำผมของเรานะคะ มันก็จะต้องดีขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังเล็งๆนะคะ หรือว่าแบบลังเลนะคะว่าจะซื้อดีไหมหรือว่าไม่ซื้อดีนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย มาตาเน่ <laughs> ช่วงนี้ก็ใกล้หน้าร้อนแล้วใช่ไหมคะทุกคน ลอนเมอร์เมดเนี่ยนะคะกำลังมาเลยค่ะทุกคน <laughs> หน้าร้อนก็ต้องเป็นลอนเมอร์เมดใช่ไหม <laughs> แล้วก็เอาใหม่ <laughs> โอเค แล้วมันจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ว่าควรจะเอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย ตายเถอะ เอาใหม่ โอเค หายใจเข้าลึกๆ โอเค